สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีของเล่นจากเลโก้ชุดตุ๊กตาราพูนเซลและรถเข็นขายของค่ะ ก็เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 5-12 ปีนะคะ รหัสของเล่นคือ 30116 ในรูปบนหอนี้นะคะเขาก็มีตุ๊กตาราพูนเซลแล้วก็ร้านรถเข็นขายของของเธอค่ะ ด้านหลังนะคะก็มีคู่มือการเล่น เดี๋ยวเรามาแกะห่อกันเลยนะคะ ในเซตนี้นะคะก็มีชิ้นส่วนเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีคู่มือการเล่นมาให้เราด้วย มีขั้นตอนการประกอบชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนลำตัวของเธอนะคะ แล้วก็นี้ค่ะ จะเป็นใบหน้าแล้วก็ หัวค่ะ ส่วนอันนี้เป็นผมของราพูนเซลนี่นะคะ แน่นอนว่าจะต้องเป็นสีทองถักเปียแล้วก็ยาวค่ะ แล้วก็บนผมเขาก็มีรูมาให้เราด้วย ก็น่าจะเป็นรูสำหรับ ติดนี่ค่ะ โบติดผม สีชมพู แล้วก็ติดลงไปแบบนี้นะคะ ลงด้านบนนี้ก็มีอีกอันนึงค่ะ เขามีโบติดผมสีม่วงมาให้เราด้วยนะคะ โบติดผมนี้ก็มีมาให้หลายอันทีเดียวค่ะ ให้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวเราจะลองประกอบลำตัวดูนะคะ ก็ประกอบเข้าไปง่ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ ประกอบส่วนหัวเข้าไป แล้วก็ตามด้วยผมค่ะ ว้าว ตุ๊กตาราพูนเซลของเราเธอก็ดูน่ารักจริงๆนะคะ ต่อไปเราจะลองประกอบร้านขายของรถเข็นค่ะ ร้านขายของรถเข็นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ราพูนเซลเธอก็จะถือตะกร้าไปจ่ายตลาดค่ะ มือของเธอก็สามารถถือตะกร้าได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถเอาของ ชิ้นเล็กๆนี้นะคะ ใส่ไปในตะกร้าได้ เราก็จะตั้งเธอไว้ใกล้ๆกับร้านขายของค่ะ เธอจะได้เลือกซื้อของได้ ตั้งคู่กันแบบนี้นะคะ เราคิดว่าของเล่นชุดนี้นะคะ ช่างน่ารักจริงๆค่ะ ตุ๊กตาก็น่ารัก แล้วก็ร้านขายของก็น่ารักนะคะ สามารถเลื่อนได้ด้วย และสีสันก็สวยงามค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคุณจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ